บ่าวคอมเซียนอิสานสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนครับ มื้อนี้พ้อกันในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อวานบ้านบ่าวคอมฝนตกพี่น้อง ตื่นเช้ามาขาวเต็มตอครับเบิ่งนี่ งามคัก เลยสักอันสิพาพี่น้องมาแกงนะครับ ตอนนี้ก็ข้างหม้อแล้วครับนี่ ตำข้าวเบื่อยะนางนะครับ
บ่ได้
น้ำกำลังฟดๆพี่น้อง ส้มติ้วนะครับผมใส่ลงไปพาพี่น้องมาแกงเห็ดมื้อนี้ ให้กินยามเช้าๆครับ
บ่ได้
อันนี้บักพริกครับพี่น้อง
บ่ได้ แม่ แม่กินบ่ได้กิน
ขั้นตอนเอาเห็ดลงหม้อนะครับ เห็ดขอนขาวงามๆครับอ่อนๆเลย แกงกินยามเช้าแซ่บๆครับผม
แม่บังตีนหนูบัง บังตีนหนู แม่บังตีนหนูบัง
ตอนนี้ก็ถ่ายเห็ดขอนเฮายุบลงนะครับพี่น้องเฮาค่อยปรุงนะครับ เห็ดขอนขาวงามๆพี่น้อง ตอนการปรุงก็บ่ยากครับผงนัวครับถือลงไป ทัพพีใหญ่ๆเลยครับ น้ำปลาร้าครับผมใส่ตามพอใจครับ พอใจส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น <laughs> แต่ว่าต้องซิมซิมเรื่อยๆนะครับ หม้อเริ่มฟดอบๆเอฟๆแล้ว ผักขาของเรานะครับนี่ ใส่ลงไป ส่ำนี้แหละครับพี่น้องปรุงหม้อลง บัดมาซดเด้อครับพี่น้อง มาเด้อครับเห็นมาซดนี่แกงเห็ดเบิ่ง จะนำข้าวเบื่อยะนางข้นๆครับอุ้ยเบิ่งนี่ หอมห่วยๆเลยพี่น้อง กับทอดปลาแห้งครับนี่ มาครับกินข้าวกันเด้อพี่น้อง หาเฮ็ดเวียกก่อนบัดสวยๆมา ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ่าวคอมขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอมเด้อครับผมบ๊ายบาย